ผงซักฟอกยายตุกกี้จังเมนดีอีหลีคอยนี่รับประกันเออ
คือว่าคือว่าจังสัน
โอ้ ยคนเป็นความดันกะกินได้
แม่มึงตีพากินพงจากพอขาดบ่หูที่บอกให้หยับมาใกล้ๆ
เหตุจังได้ยายเหตุจังได้
ฟังเอาไว้กูสิเว้าสู่ฟังฟังเอาไว้กูสิเว้าสู่ฟัง
เออมากกันน่ะ
ไปเฮ็ดงานหรือว่าไปโรงเรียนคันเสื้อผ้าเปลี่ยนมึงบ่ต้องหนักใจ
อะแต่
ผงซักฟอกสูตรชมไหมใส่ลงไปจัดการได้แน่นอนใส่ ลงไปจัดการได้แน่นอน ขาจัดขาได้ถึงสองเท่าสุหมูคอยหมูจระเปาซื้อละไปใส่
ถึงสองเท่าอ่า ยี่ห้อใด ยี่ห้อใด
ตุกกี้ไงของเพิ่นดีอีหลีตุกกี้ไงของเพิ่นดีอีหลี บ่บู อีหามึงบ่บูจังไหนอีหามึง